รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคน I'm afraid ก็คืออะไร ฉันเกรงว่านะคะ ขอโทษนะคะเกรงว่าคุณซาร่าไม่อยู่ค่ะ I'm afraid Sarah is not in นะคะ ทีนี้แล้วสมมุติเราก็ควรที่จะบอกหลังจากที่เราบอกว่า คุณซาร่าไม่อยู่ค่ะ จะฝากข้อความไว้ไหมคะ ใช่ไหมคะ แบบภาษาอังกฤษนะคะ เราจะใช้คำว่า Can I take a message? Can I take a message?
แล้วก็หรือว่า will you leave a message แปลว่าอะไรคะ Will you leave a message?
ทิ้งข้อความไว้
เออคุณจะทิ้งข้อความไว้ไหม คุณจะฝากข้อความไว้ไหมนะคะ หรือว่า Would you like to leave a message? Would you like to leave a message? ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็คือคุณต้องการจะฝากข้อความไว้ไหมคะ แต่ว่าดีกรีของความสุภาพนะคะ ถ้าเป็น Would you like to leave a message เนี่ยจะสุภาพมากกว่าอีกจะเพิ่มความเป็นทางการ ภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีเลเวลของความเป็นทางการเหมือนกันนะคะ ไม่แตกต่างจากภาษาไทยเลยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเขาไม่เสนอล่ะ เขาไม่ถามว่าเราจะฝากข้อความไหม แต่เราอยากฝาก เราก็บอกว่า Can I leave a message? Can I leave a message?
Can I leave a message?
หรือว่าเพิ่มความสุภาพก็ May I leave a message? May เนี่ยก็จะสุภาพกว่า can นิดนึง May I leave a message for Sarah นะคะ หรือว่า Could you take a message?
Could you take a message?
Could you take a message แปลว่าอะไรคะ
ฝากข้อความขอฝากข้อความไว้หน่อยได้ไหมแบบนี้เหรอ คะ
Could you take a message ก็คือคุณจะรับข้อความไว้ไหม
อ่า
คุณจะรับฝากข้อความไว้ไหม โอเคไหมคะ คุณจะจดข้อความได้ไหมนะคะ Leave a message ก็คือฝากข้อความ take a message ก็คือเอาข้อความไปเอาข้อความไป อย่าสับสนนะคะ ระหว่าง leave กับ take นะคะถ้าเราเป็นคนโทรไป เราก็ต้องพูดว่า Can I leave a message?
Can I leave
ขอฝากข้อความไว้ได้ไหมคะ แต่ถ้าเราเป็นคนรับสาย
อ๋อ
เป็นคนที่เตรียมตัวจดข้อความ เราจะใช้คำว่า take. Can I take a message? Can I take a message? โอเคไหมอ่ะ
โอเคค่ะ
ทีนี้นะคะเวลาเราจะฝากข้อความ Can you please tell her that Mike called? Can you please tell her that Mike called? บอกได้ไหมว่าไมค์โทรมา หรือว่าบอกฝากเบอร์ไว้ก็คือ Please tell her to call me back. Please tell her to call me back แล้วก็จะให้ดีก็ฝากเบอร์ไว้เลยนะคะ หรือว่า Please tell her to call me back regarding the job application โอ้โห อันนี้อลังการมากเลย คืออะไรคะ Please tell her to call me back regarding the job application ก็คือกรุณาบอกให้เขาโทรกลับมาด้วยเรื่องเกี่ยวกับการสมัครงานนะคะ
อ๋อ
อันนี้นะคะ regarding the job application ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการสมัครงาน อันนี้ฝากทั้งอะไรคะ ฝากเรื่องเอาไว้เลยว่าเนี่ยโทรกลับมาด้วยเรื่องนี้ อันนี้ก็ละเอียดขึ้นไปอีกนะคะ เป็นยังไงคะ ชอบประโยคไหนคะ
ประโยคแรกค่ะ
ประโยคแรก Can you please tell her that Mike call? หนูก็ต้องพูดว่าอะไรคะ Can you please tell her that Kamin called?
Coming call
โอเค good job ต่อไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราโทรไป โทรไปบริษัทใหญ่หรือองค์กรใหญ่ ๆ ที่จะต้องมีการต่อสายนะคะ เราจะใช้คำว่าอย่างไรนะคะ ก็คือ May I have extension 1414 please อ่ะ ลองพูดสิคะ
May I have extension 1414 please?
ใช่ ก็คือขอต่อห้อง 1414 หน่อยค่ะนะคะ ต่อสายก็คือ have extension นะคะ have extension นะคะ หรือว่าง่ายๆ Please put me through the room service. Please put me through the room service คืออะไรคะ
เอาส่งไปที่ห้องนี้ได้ไหม
เออ ช่วยอะไรคะ ช่วย
ช่วยต่อสาย
โอนต่อสายไปที่ room service ใช่ค่ะ put me through ก็ได้ หรือว่าถ้าเรารู้เบอร์ก็ may I have extensions แล้วก็เบอร์ของเราได้นะคะ ถ้าก็จำไม่ได้อาจารย์คะหนูจำไม่ได้เลย extension เออ ก็จำไม่ได้ put me through ก็กลัวว่าจะใช้ผิดนะคะ ก็อาจจะเป็น can you please connect นะคะ ต่อได้เลย อาจจะใช้คำว่า connect connect me อ่ะ connect ใครก็ connect ฉัน connect me to room 123 โอเค
โอเค
อ่ะนะคะ ถ้าจำไม่ได้นะคะ แล้วเราจำว่า connect ได้ก็ใช้คำว่า connect ได้เลยนะคะ connect me to นะคะ โอเค อ่ะ next one ทีนี้ การถามชื่อ ถามชื่อเราจะพูดไหม What's your name มันจะดูแบบจู่โจมเกินไปนะคะ แล้วก็ดูงงนะคะ ถ้าเราเวลาเรารับสายแล้วเราต้องถามว่าไม่ทราบว่าใครโทรมาคะใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่ากำลังเรียนสายอยู่กับใครคะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้คำว่า May I have your name please? May I have your name please? นะคะ คือเหมือนกับถ้าเปรียบภาษาไทยก็จะเหมือนอะไร ขอทราบชื่อหน่อยได้ไหมคะกับแบบถามเขาว่า Hello, what's your name? มันจะเหมือนแบบ เออ คุณชื่ออะไรอ่ะ แบบนี้ก็จะดูแบบไม่สุภาพใช่ไหมคะ แบบไม่รู้จักกันแล้วแบบคุณชื่ออะไรอ่ะ เออ มันจะดูแบบดูหาเรื่องนะคะ แต่ถ้าเราพูดว่า May I have your name please? ก็จะแบบขอทราบชื่อหน่อยได้ไหมคะเป็นไงคะ ดูแบบสุภาพขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ หรือว่า May I ask who is calling? May I ask who is calling? ก็คือ ก็เหมือนกัน
เออ
ก็คือขอถามได้ไหมคะเออว่าใครโทรมานะคะ
อ่า ใครโทรมา
หรือสั้นๆก็ who's calling? Who's calling? แต่อันนี้จะสุภาพน้อยสุดนะคะ เอาเป็น May I have your name please? หรือ May I ask who is calling? แต่จริงๆ who is calling ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าที่ไม่ถูกคือ What's your name? อันเนี้ยไม่โอเคแน่ๆนะคะ อย่าเผลอนะคะ อย่าเผลอถามว่า What's your name นะคะอ่ะทีนี้โอตายละอันเนี้ยเข้ากับเรื่องราวในยุคนี้มากเลย ถ้าเราโดนแก๊ง call center โทรมานะคะ สมมุติว่าเราโดนจากแก๊ง call center โทรมานะคะ สมมุติแบบว่าขอคุยกับคุณซาร่าหน่อยแล้ว หนูก็จะบอกว่าที่นี่ไม่มีคนชื่อซาร่าใช่ไหมคะ มีแต่ขมิ้นใช่ไหมคะ หนูจะบอกว่าอะไรคะ There's no one by that name นะคะ เวลาที่คนโทรผิดนะคะ หรือว่าอะไรคะ หรือว่าเราอาจจะใช้คำว่า You've got the wrong number. You've got the wrong number ก็คือโทรมาผิดแล้วค่ะนะคะไอ้
โทรผิด
apostrophe ve อันนี้หมายถึงคำว่าอะไรคะขมิ้น เจ้า apostrophe ve
Have ค่ะ
very good เก่งมากนะคะ มันย่อมาจากคำว่า have นะคะ You have got the wrong number ก็คือแบบอะไรคะ
โทรผิด
โทรผิดแล้วนะคะ สมมติว่าถ้าคนโทรมาผิดนะคะ หรือแบบ เออ ไม่ใช่อะนะคะ ทีนี้อ่ะ ต่อไปสมมุติเรารับบทเป็นโอเปอเรเตอร์นะคะ โอเปอเรเตอร์สมมุติว่าคามินจะต้องแบบขอต่อห้อง 1414คามินจะพูดว่าอะไรนะคะ
Please connect me to room 1414.
Me too 1414 โอเค ครูก็บอกว่าถ้าเราเป็นคนรับสายเราจะโอนสายให้เขา I will put you through นะคะ
อืม
หรือว่า The line is busy. The line is busy คืออะไรคะ
สายไม่ว่างค่ะ
สายไม่ว่างใช่ไหมคะ หรือว่า The line is engaged คืออะไรคะ
ติดสายอยู่
ก็สายไม่ว่างเหมือนกันนะคะ
สายไม่ว่าง
แต่ว่าแบบว่า engage ก็คืออะไรคะ engage เกี่ยวเนื่องอย่างนี้กันอยู่ก็ได้นะคะอ่ะทีนี้แต่คำที่อยากจะเน้นนิดนึงก็คือเป็นคำง่ายๆที่ครูชอบเจอเด็กๆอ่านผิดนะคะ
อ่า
ก็คือคำนี้นะคะคำนี้นั่นเอง busy ใช่ไหมคะคำนี้อ่านว่า busy แปลว่า
ติดธุระ
ยุ่งใช่ไหมกำลังยุ่งอยู่กำลังวุ่นวายอยู่ busy แต่ว่ามันเขียนว่าอะไรคะ มันเขียน busy
อ่า
ทำให้น้องๆบางคนเนี่ยอ่านว่า busy ซึ่งมันไม่ใช่นะคะ ห้ามอ่านว่า busy นะคะ busy นะคะ busy โอเค The line is busy. The line is engaged นะคะ สายไม่ว่างค่ะนะคะ มีผู้ติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะ โอเค Right now the line is busy. Please hold on
อ
กรุณารอสักคืรู่ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมีนะคะ
ม
รอสักครู่ สายยุ่งอยู่นะคะ รอสักครู่เราสามารถพูดได้เยอะมากนะคะ Just a minute, just a second, just a moment or one moment please ไหนลองพูดสิคะ Just a minute.
Just a minute.
Just a second.
Just a second.
Just a moment.
Just a moment.
One moment please.
One moment, please.
อ้าว Which one do you like? ชอบอันไหนคะ
Oh, one moment, please.
One moment please ก็ดีค่ะ ก็ดูสุภาพมากเลยนะคะ กรุณารอสักครู่นะคะ โอ้ยอย่างนี้เราไปเป็นโอเปอเรเตอร์กันได้แล้วนะคะ โอเค หรือว่า hold the line hold the line ถือสายรอก่อนนะคะ
Hold the line.
Hold on hold on เนี่ยก็เป็น phrasal verb นะคะ phrasal verb คืออะไรคะ phrasal verb คือคำสองคำมารวมกันแล้วความหมายเปลี่ยนนะคะ เช่นคำว่าอะไร give give คือให้ up คือขึ้น give up รวมกันกลายเป็น
ให้ค่ะ ขึ้น
Give up นะคะ รวมกันไม่ได้แปลว่าให้ขึ้น แต่แปลว่ายกเลิก
อ๋อยกเลิกค่ะ
หรือแปลว่ายอมแพ้ใช่ไหมคะ อันนี้ hold on ก็คือรอก่อนนะคะ hold on ก็เป็นหนึ่งใน
อืม
phrasal verb เหมือนกันนะคะ phrasal verb ภาษาอังกฤษมีมากมายที่ใช้ได้อย่างสนุกสนานนะคะเดี๋ยวไว้เราก็จะมาพูดกันนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ hold on คือรอก่อนนะคะ รอสักครู่นะคะ hold on ลองพูดค่ะ
Hold on.
เอาดีมากค่ะ ถือสายรอสักครู่นะคะ ต่อไปถ้าเราฟังเขาพูดไม่ทัน ฟังเขาพูดไม่ทันเราจะทำยังไง บางทีเราก็จะติดคำว่า again please again please ใช่ไหมจริงๆมันก็ได้นะ แต่ถ้าใช้หลายครั้งเนี่ย มันก็จะดูแบบเขาก็จะงงว่าที่ฟังไม่ทันเนี่ยเพราะอะไร เขาพูดเบาไป หรือเขาพูดเร็วไป หรืออะไรยังไง ถ้าเราบอกให้ชัดเจนเนี่ยก็จะช่วยให้การสนทนาเนี่ยราบรื่นขึ้นนะคะ เช่น sorry I didn't catch that could you slow down a bit อีกทีนะคะ sorry I didn't catch that could you slow down a bit ขอโทษนะคะ ฉันอะไร catch that อันนี้แปลตรงตัวคืออะไรคะ แตะไม่ทัน ไม่ใช่นะคะ sorry I didn't catch that ก็คือฉันตามไม่ทัน ฉันจับประเด็นไม่ทัน Could you slow down a bit slow down a bit ก็คือพูด
ช้าๆหน่อย
ช้าลงนิดนึงอ่ะอย่างนี้เขาก็จะได้รู้ใช่ไหมคะ คนที่คุยกับเราก็จะได้รู้ว่าเขาต้องพูดช้าลงใช่ไหมคะ Could you slow down a bit นะคะ หรือว่าเราอาจจะบอกว่า could you say that again
อืม
Could you say that again ก็คืออะไรคะ
พูดอีกครั้ง
ก็คือ พูดอีกครั้ง พูดอีกที พูดอีกทีได้หรือเปล่าเฮ้ยเกิดทันเพลงนี้หรือเปล่า เด็กๆต้องเกิดไม่ทันเพลงนี้ได้เลยนะคะ Could you say that again พูดอีกทีได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าบอกไปเลยว่า โอ้เมื่อกี้จดไม่ทันเนาะ Could you spell your name please Could you spell your name please คืออะไรคะ spell สะกดใช่
สะกดชื่อ
บอกเลยว่าช่วยสะกดออกมาเลยจะได้จดทันนะคะจำไว้นะคะ ถ้าเราบอกให้ชัดเจนว่าเมื่อกี้เราให้เขาพูดอีกครั้งเพราะอะไรนะคะ ก็จะช่วยให้การสนทนาของเราเนี่ยราบรื่นขึ้นนะคะ เขาก็จะรู้ว่าเออเราต้องการอะไรนะคะอ่ะมี sorry I didn't catch that could you slow down a bit คือช้าลงหน่อย พูดอีกที could you อะไรคะ could you say
Could you say that again?
good job แล้วก็ขอให้สะกดก็ can you spell your name please โอเค
โอเค
เรียนมาเยอะแล้ว โอเค it's time to do the exercise โอเค เรามาเช็คความเข้าใจกันด้วยแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะโอ้ยมีคำว่า leave เมื่อกี้คืออะไร leave คือ
ออกค่ะ
ออก <laughs> leave คือฝากก็ได้ออกก็ได้นะคะ speak
<laughs> ฝาก ทิ้งไว้อย่างนี้ได้ไหมคะ
เออทิ้งไว้ได้เลย speak พูดใช่ไหมคะ call เดี๋ยวเติม ed ทำไม call เติม ed ก็แบบว่า
โทรไปแล้ว
โทรมาใช่ไหมคะโทรมาแล้วนะคะ
โทรมา
moment moment
moment
คืออะไรคะ
สถานการณ์
สักครู่นะ
สักครู่
สักครู่นะคะ moment คือสักครู่นะใจเย็นๆไม่เป็นไรอ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ โทมัสว่า hello caller caller คืออะไรคะ caller call แปลว่าโทรใช่ไหมคะ พอเราเรียกว่า caller ก็คือคนที่โทรไปนะคะ
อ๋อ
อ่ะครูเป็น caller อ่ะหนูเป็นโทมัสอ่ะโทมัส
Hello.
Hello could I to Serena ก็แปลว่าต้องขออะไร
Speak.
Very good นะคะ ก็ต้องเป็นการขอใช่ไหมคะ ขึ้นต้นว่า could I ก็ต้องขอพูดกลับนะคะ ก็เป็น could I speak to Serena ขอคุยกับคุณ Serena หน่อยนะคะ ถูกต้องเลย Could I speak to Serena Thomas go ahead.
Sorry, she not at home. Would you like to
To
leave a message?
Very good ก็คือ
<laughs>
she is not at home ก็คือ not ใช่ไหมคะ ปฏิเสธนะคะ Serena ไม่อยู่นะคะ Would you like to คุณต้องการที่จะทำอะไรนะคะคำที่เข้าก็ต้องเป็นอะไรคะ ฝากข้อความไว้ไหมก็คือ leave
Leave.
leave a message นะคะ leave a message Yes, please tell her that Jane Jane อะไรดี เจน บอกได้นะว่าเจนโทรมาใช่ไหมคะ
Home.
ก็คำที่เข้าก็คือ
ค่ะ
called called Please tell her that Jane called
อืม
โอเค
โอเค
เรามาต่อนะคะ next situation เจนบ้าง <laughs> เจนนะคะ กลับมาแล้วนะคะ แล้วเจนก็จะโทรบ้างนะคะ Hello อ่ะครั้งนี้ครูเป็นเจนบ้างแล้วให้คามินเป็น caller บ้างนะคะ โอเค let's go.
Hi, is that K เหรอคะ
K ใช่ this is K เราจะเห็นนะคะว่า K เนี่ย เจ้า K อันเนี้ยขึ้นต้นด้วย capital letter ใช่ไหมคะ แปลว่ามันเป็นชื่อเฉพาะใช่ไหมคะ
อ
เพราะฉะนั้นอันืไหนที่จะเป็นเหมาะกับการเป็นชื่อเฉพาะคะ
ม
K อะไรดีคะ K
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่ K supermarket นะคะ เป็นคำตอบนะคะ ถ้าบอกว่า hello is that K wrong number นั่นใช่เบอร์ผิดของ K ไหมคะ ก็ไม่ใช่นะคะ
<laughs>
ก็ต้องเป็น supermarket โอเค นะคะ is that K supermarket Jane, go ahead.
I'm sorry you have the
You have the
wrong number.
good job ก็คือขอโทษนะคะ คุณได้รับเบอร์ผิดแล้วนะคะ You have the wrong number นะคะ เบอร์ผิดนะคะ wrong ผิดนะคะ wrong number แต่ครูก็แต่ว่าอะไรคะ ครูก็จะตื้อต่อไป Are you sure is this 1 2 3 4 5 6 7 ใช่เบอร์ 1 2 3 4 5 6 7 บางทีเราก็ต้องทวนนะคะว่าเออทำไมเราถึงโทรผิดอะไรอย่างนี้นะคะ Are you sure is this one ก็ถามให้แน่ใจไปเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7
No, this is 1 2 3 4 5 6 8.
นะคะ ก็คือเปลี่ยนจาก 7 เป็น 8 ก็เลยเป็น wrong number โอเค wrong number
Okay.
โอเค let's move to the next exercise เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเรามาดูกันต่อเลยนะคะ โอเคอู้อันนี้เยอะมากเลย เยอะมากเลยนะคะ เราจะมาฝึกให้คล่องกันเลยนะคะวันนี้อ่ะ Do you wanna be Anna or do you wanna be Mary?
Mary.
You wanna be Mary?
Yes.
Why? Because Mary sound cute.
<laughs>
<laughs> Okay, I can be Anna because I like Anna in Frozen. Okay, อ่ะ okay อ่ะ so let's see. Hello, this is Anna. Is Jenny ก็คือ Anna โทรมา สวัสดีค่ะนี่ Anna Is Jenny Jenny อะไรดีคะ Jenny
Call it.
Jenny ถ้า call ทำเป็น call ไม่ได้นะคะ
อ
เพราะอะไรคะเพราะว่า
ืม
call เนี่ยเป็น verb ช่องที่ 2 ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น action verb จะใช้กับ verb to be ไม่ได้นะเอออันนี้ก็ต้องดูว่าอันไหนเข้ากัน ก็คือจะเราก็ดูว่า อ๋อ น่าจะถามว่าเจนนี่อยู่ไหมใช่ไหมคะ เจนนี่อยู่ไหมอ่ะ มีอันไหน Thank you
อืม
เจนนี่ thank you เจนนี่ I'm sorry ไม่เข้ากันนะคะ
<laughs>
เจนนี่ slowly เจนนี่ช้าไหม เจนนี่ no problem เจนนี่ 1 2 3 4 5 6 7 ก็ไม่ได้ เจนนี่ message นี่ก็คือข้อความเจนนี่หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะคำตอบก็จะต้องเป็นอะไรคะ อันที่เข้าก็ต้องเป็น This is Anna. Is Jenny there? เออ there อยู่นั่นหรือเปล่าคะ
อืม There.
Is Jenny there? เราอาจจะใช้คำว่า there ก็ได้นะคะNo no แล้วไงต่อดี ไม่ค่ะ She's not at home right now. เจนนี่ไม่อยู่ค่ะ No อะไรดี No
No, I'm sorry then.
Very good. คำที่เข้าก็จะเป็น No, I'm sorry. โอเค Sorry, she is not at home right now.
Right now.
Can I take
A message.
a message?
A message.
ขอให้ฉันจดข้อความไว้ไหมคะ Can I take a message? โอเค แอนนาดีใจเลย Yes, thanks. บอกได้ไหมว่าแอนนาจุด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 อ่ะตรงนี้เราจะดูว่าอะไรคะ อันนี้ต้องเป็นการขอใช่ไหมคะ พอเป็นการขอคำไหนที่เป็นการขอคะ ปกติเราขอให้คนอื่นทำอะไร มันจะขึ้นคำว่า
Could.
Very good คำว่า could หรือ can ก็ได้นะคะ แต่ could ก็จะแสดงความสุภาพขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะคะ คำตอบก็จะเป็น could แล้วเราต้องอย่าลืมอะไรด้วยคะ อย่าลืมเขียนให้เป็นตัวใหญ่นะ ขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่นะคะ
ตัวใหญ่
ใช่ไหมคะ เพราะขึ้นประโยคใหม่ใช่ไหมคะ Could you tell her that
And
Anna Anna ทำอะไร
call.
Called โอเคนะคะ บอกได้ไหมว่าแอนนาโทรมานะคะMy phone Is อันนี้ก็คือ phone number ใช่ไหมคะ พูดถึงเบอร์ก็จะต้องเลือกอันที่เป็นเบอร์นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็น one two three four five
Six seven.
six seven โอเค
<laughs>
It's a very easy to remember numbers.
Easy.
โอเค So can I move ทันไหมคะ โอเค
Yes.
นะคะ ทีนี้เรามาดูหน้าต่อไปกันเลย Mary บอกว่า I'm sorry, I'm sorry, could you repeat that please? Repeat ยังไงดีคะ Repeat.
Slowly.
Very good. ช่วยพูดใหม่อีกทีอย่างช้าๆ ได้ไหมคะ Slowly please นะคะ อย่างช้าๆ slowly. Yes, is 1 2 3 4 5 6 7 ก็ต้องพูดช้าลงใช่ไหมก็จะแบบ 1 2 3 4 5 6 7 เป็น 1 2 3 4 5 6 7 โอเค
Thank you.
โอเค Thank you. I will give her the message. แล้วอีกคนนึงก็จะตอบว่า no problem เหรอ
Oh, okay, no problem.
โอเค no problem นะคะ
<laughs>
ก็จะฝากข้อความให้แน่ๆ ไม่เป็นปัญหาเลยนะคะ ก็จะเป็น no problem นะคะ no problem เราก็จบด้วยอะไรคะ
I thank you.
Thank you ขอบคุณนะคะ ที่เขาจะเอาข้อความไปบอกให้เรานะคะ ก็จะจบด้วยคำว่า thank you อย่าลืมนะคะ thank you นะคะ ออกเสียงให้ถูกนะคะ คำนี้บางทีเวลารีบพูดบางคนเผลอพูดเป็น thank you ห้ามเด็ดขาดนะคะ thank you นะคะ ห้าม thank you นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเจอครูครูจะให้พูดว่า thank you 20 รอบ
เออ
โอเคค่ะ Let's move อลังการนะคะ ทีนี้เราจะไปบริษัทนะคะ Weasley Company นะคะ Weasley Company นะคะ ใครเป็นแฟน Harry Potter ต้องชอบนะคะ อันนี้แน่ ๆ เลยนะคะ
Sleep.
Hermione Hermione บอกว่า Weasley Company Hermione speaking แล้วยังไงต่อดีคะเป็น Hermione เป็น operator นะคะ Hermione speaking แล้วยังไงต่อคะ
How can I help you?
How can I help you ให้ฉันช่วยอะไรไหมคะ ดีมากค่ะ
นี่
Hello Weasley Company แล้วก็ชื่อบริษัทใช่ไหมคะ Hermione speaking แล้วก็อะไรคะ How can I help you หรือบางที่ก็อาจจะกำหนดว่า Hello ABC Hotel สุพัชนิน speaking
อืม
How may I help you อย่างนี้นะคะ offer ความช่วยเหลือทำให้คนที่โทรมาเนี่ยรู้สึกประทับใจนะคะ รู้สึกว่าคนรับสายเนี่ยพร้อมที่จะคุยกับเรานะคะ Weasley Company Hermione speaking แล้วก็หนูตอบว่า How can I help you ใช่ไหมถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ hello แล้วยังไงต่อดีแฮร์รี่ก็ต้องบอกว่าบอกวัตถุประสงค์ของการโทรใช่ไหมคะว่าโทรมาหาใครอ่ะแฮร์รี่จะบอกว่า
ค่ะ
could you spell that please ก็ไม่ใช่ไม่รู้ว่าให้
<laughs>
spell สะกดอะไร หรือว่าข้อ B แฮร์รี่บอกว่า may I ask who is calling แฮร์รี่เป็นคนโทรไปแต่ถามว่าใครโทรมาแฮร์รี่ก็จะเบลอแล้วนะคะ หรือถ้าแฮร์รี่พูดแบบข้อ D คือ could you wait for a moment แฮร์รี่โทรไปแต่บอกว่าแฮร์รี่บอกว่าให้โอเปอเรเตอร์รอสักครู่
รอ
ก็ไม่ใช่ หรือแฮร์รี่บอกว่าบอกแค่ F would you like to leave a message แฮร์รี่บอกว่าแฮร์รี่เป็นคนโทรไปแต่ถามว่าคุณจะฝากข้อความไว้ไหมก็แฮร์รี่ก็งงบทแล้วนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้ออะไรคะ
ข้อสี่ค่ะ
ข้อ C C Canada right
แคนาดา
May I speak to Mr.
มิสเตอร์วิสลีย์
Weasley ขอคุยกับคุณ Weasley หน่อยครับ I'm sorry Mr. Weasley is not in at the moment. Is not in ก็คือไม่อยู่ตอนนี้ค่ะ แล้วยังไงต่อถามว่าอะไรต่อดีคะ ถามว่าอะไรต่อคะ
Would you like to
Could you spell that please
ไม่ได้
ตึดึงไม่ใช่นะคะ ไม่ได้ยังไม่ถึงขั้นตอนสะกดคำเลยนะคะ ก็อะไรคะ ก็ต้องถามว่าคุณวิสลีย์ไม่อยู่ แล้วก็อันไหนที่เข้ากันก็จะเป็น
Would you like to leave a message?
Exactly คุณต้องการที่จะฝากข้อความไว้ไหมคะ ก็คือ Would you like to leave a message นะคะ ข้อ F ถูกต้องค่ะ คุณแฮร์รี่บอกว่า Yes could you tell him to call me back as soon as possible คำที่อยากให้ทุกคนรู้จักก็คือ as soon as possible นะคะ as soon as possible คืออะไรคะ as soon as possible คือ ตึดึง
ตื่ดึง
<laughs> As soon as possible ก็คือเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ
อ่า
หรือบางทีเราจะเจอตัวย่อว่า
S A
ASAP อ่ะพอเป็น ASAP นึกออกเลยใช่ไหมคะ
อ่า
ก็คือแปลว่างานร้อนนะคะ ASAP as soon as possible เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ ถ้าเจอทำงานเจอแฟ้มงานเขียนว่า ASAP ก็คือรีบเลยนะคะ รีบเลยนะคะ ก็คือช่วยติดต่อกลับมาให้เร็วที่สุดได้ไหมแล้วเขาจะคุยอะไรกันต่อนะคะ ไปดูกันนะคะ เขาบอกว่า certainly ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ แล้วก็จุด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 เออเราไม่รู้ว่าอะไร แต่คุณแฮร์รี่บอกว่า I am Harry from the broom shop ก็คืออะไรคะ ผมชื่อแฮร์รี่จาก
แฮร์รี่
broom shop นะคะ จากร้านขาย broom ก็คืออะไรคะ broom what does it mean broom
I don't
ร้านขายไม้กวาดนะคะ
อ่า
broom นะคะ broom ไม้กวาดนะคะ ผมแฮร์รี่จาก broom shop ครับ เขาก็เฮอร์ไมโอนี่จะบอกให้สะกดไหม
อื
ก็ไม่เข้ากัน
ม
ขอให้รอไหม ถ้ารอแล้วจะพูดว่า I am Harry ก็ไม่เข้ากันนะคะ คำตอบก็จะเป็นข้อ B
ปี
May I ask who is calling นะคะ May I ask who is calling นะคะถามได้ขอทราบชื่อหน่อยได้ไหมคะ
อ่า
คุณแฮร์รี่บอกว่า I'm Harry from the broom shop แล้วเขาคุยอะไรกันต่อ
I'm Harry.
คุณแฮร์รี่ถึงบอกว่า H A R R Y Harry คุยอะไรกันต่อคะ ต้องขอให้ทำอะไรแน่นอน ก็ต้องขอให้
สะกดชื่อค่ะ
สะกดใช่ไหมคะ และสะกดก็คือคำว่า spell
Spell
เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องตอบข้อ
A
A โอเค นี่ก็คือบทสนทนาทั้งหมดเมื่อกี้นะคะ ระหว่างคุณเฮอร์ไมโอนี่แล้วก็คุณแฮร์รี่นะคะ How can I help you ก็คือ
ให้ฉันช่วยอะไรไหม
ให้ฉันช่วยอะไรไหมนะคะ อันนี้ดีมากนะคะ เป็นประโยคที่พูดแล้วก็จะดูว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วเราก็เป็นมิตรนะคะ
อืม
May I speak to Mr. Weasley ก็คือขอคุยกับ
มิสเตอร์วิสลีย์หน่อย
คุณวิสลีย์หน่อยครับ Would you like to leave a message คุณต้องการจะ leave a message อย่าลืมนะคะ ฝากข้อความใช่ไหมคะ May I ask who is calling ใช้แทนคำว่าอะไร ใช้แทนคำว่า What's your name ใช่ไหมคะ ก็คือขอทราบชื่อหน่อยได้ไหมคะ May I ask who is calling แล้วก็สุดท้ายนะคะ
อ่า ค่ะ
Could you spell that please ช่วยสะกดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะนะคะ ก็จบแล้วแบบฝึกหัด ยากไหมเอ่ย
ยากค่ะ
ไม่ยากเลยนะคะ ต้องไปฝึกฝนนะคะ
<laughs>
ค่ะ วันนี้เราเรียนรูปประโยคของ telephone conversation มากมายเลยนะคะ ทั้งการอะไรคะ ถามชื่อใช่ไหมคะ ทางโทรศัพท์ว่าควรจะพูดยังไงให้สุภาพนะคะ การฝากข้อความ การรอสักครู่ การต่อสาย รูปประโยคเยอะมากเลย ถ้าเกิดใครอยากจะทบทวนหรือดูย้อนหลังนะคะ ไปได้เลยที่ www.etvthai.tv นะคะ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณสถานที่สวยมากนะคะ จาก Dash Studio ค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องขมิ้นนะคะที่มาเป็นนักเรียนให้ครูนะคะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็พบกันใหม่กับรายการ Let's Go English ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ